แต่หนูอยาก recheck อีกสักหน่อย เพราะว่าจะได้เป็นกำลังใจให้คนต่อๆไปที่เขาจะขึ้นมาคุยเรื่องนี้โบสวยไหมคะ
ดี
감사합니다
เฮ้ยชอบมากกับการซาวเสียงเพื่อเป็นกำลังใจให้กับศิลปินคนต่อไปว่าฉันสวยไหม
ใช่
เออ
So วันนี้นะคะ speak English only นะคะ
อ่า
เดี๋ยว I จะมา speak English กัน
My God
Very excited and I feel <laughs> honest ค่ะ จะเป็นคำอื่นไม่ได้ พอแล้วกลับมาพูดไทยเนาะยังไม่ได้ไป สวัสดีค่ะพี่ทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณโบ
สวัสดีค่ะพี่
อ่า
วันนี้นะคะโบมาในงาน Oppo Reno 14 Series 5G เหมือนกับที่ทุกคนสัมภาษณ์ไปก่อนนี้แล้วนะคะ ค่ะ
โดยปกติใช้บ่อยไหมคะ
ฮะ
แบบ
ปกติจะแบบ
แบบเพราะเขาเป็น AI ไม่ใช่หมาย
เอาพี่ มันต้อง
เออ
ถึงแอปพลิเคชัน
AI อะ เราได้ใช้
อ๋
AI ความ
บ่อยไหม AI
อ
AI เออ
อ่ะ
จริงๆก็ใช้บ่อยอะค่ะ ชอบมากอะไรที่มันไม่ได้เป็นโลกเสมือนจริง แต่ทำออกมาได้เหมือนจริงมากๆชอบอยู่แล้ว
เออ เออ มันจึ้งไหมมันจึ้งไหมเรื่องความเสมือนจริงของเรโน่
ของอุ๊ยของเรโน่ก็ทำถึงอยู่แล้วค่ะทำถึงมากๆ ชอบอยู่แล้วด้วย แล้วก็ตัวล่าสุดเนี่ยเขาให้โบพูดมาเกี่ยวกับAI Flash เนาะ เจ๋ง
อืม
ถือว่าเจ๋งเลยกับอันถ้าสมมติทุกคนอยู่ในข้างในสตูอะข้างในไม่เรียกสตูว่าพี่ ข้างในฮอลล์ ทำงานตอนในสตู ถ้าข้างในฮอลล์อะมันมืดประมาณนั้นอ่ะ ก็คือถ่ายออกมาก็สวยเหมือนกันที่คนได้เห็นเลยไอ้มันจะมีห้องให้ทดลองถ่ายที่เป็นห้องตู้มืดเป็นผ้านั้นอ่ะคือมืดตึ๊บเลย
อ่าอ่าอ่า
ออกมาสวยมาก
อืม มันเหมาะจริงๆ
ราคาก็ดีมาก
เออ มันเหมาะกับสาวไฮเทคอย่างเราจริง
ใช่ไฮเทคไฮโซไฮซออย่างเรา
ๆเออ
ค่ะ
อะไรในโทรศัพท์ตัวนี้ที่เราชอบมากที่สุดตั้งแต่ที่เราลองมา
จริงๆ ชอบฟีเจอร์ที่เป็น Portrait ค่ะ ถ่ายรูปมาส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าตัว Oppo เนี่ยกล้องเขาดีมากๆ อยู่แล้ว แล้วก็ที่สำคัญตัว Oppo Reno 14 เนี่ย เขามีฟีเจอร์ใหม่เยอะมาก ทั้งแบบว่าไอ้ตัวที่ถ้าเราหลับตาตอนถ่ายรูปเนี่ยก็จะปรับให้ลืมตาได้เลย ในการเลือกหน้าที่อยู่ในรูปของโปรไฟล์ของเราต่างๆเนี่ยก็ใช้ได้เลย แล้วก็ตัว AI Flash อย่างที่พูดไปก็คือ แสงน้อยแค่ไหนก็ถ่ายออกมาสวย แล้วก็สามารถซูมได้แบบ3.5 ราคาก็คือ 10,000 ถึง 20,000 ค่ะ คือราคาดีมากถ้าเทียบกับฟีเจอร์นี้คุยอะไรกันนะแม่
กำลังรู้ว่าเธอลง story อะไรที่ลื่นๆเลยสักอย่างหนึ่ง
ฮะ
เป็นเพราะอันนี้หรือเปล่าที่เธอบอกว่าเธอลื่นอะไรสักอย่างที่เธอ
ไม่เปล่า
ไม่คือ
โพสต์
อ๋ออันนั้นมัน
มันเป็นประเด็นขึ้นมากับที่เธอลง story ว่าเออคุณโบอะไรใครคะ
อ๋อ อันนั้นอีกแบรนด์หนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ เอางั้นเอาไม่เอาเลย
คือไม่มีดราม่าอะไร
ยังไง Yeah Rejoice แต่ว่า today
ทำไมโฟน
ไม่
อ๋อโอเค
ไม่ใช่
โอเค sorry
เออ
ไม่
เห็นไหม
เนี่ยอย่า
เนี่ยเหมือนคุยเหมือนไม่ได้สัมภาษณ์แล้วเนี่ยทุกวันนี้มายืนคุยกันอ่ะ
ให้ฝากก่อนให้ฝากก่อน
ไอ้ฟังก่อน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 
ค่ะไปซื้อกันนะคะทุกคนสำหรับใครที่อาจจะทุนไม่ถึงตรงนั้น แต่ตรงนี้ดีมากๆ แล้วก็เขาเรียกว่าใน
ใช่
rate ราคาแบบ 10,000 ถึง 20,000 เนี่ยเขาทำถึงกว่าราคาจริงๆ คือทำเกินเลยล่ะค่ะ ซื้อนะคะ Oppo Reno 4 Series 5G ค่ะ
คือวนเมื่อกี้ที่จะถามก็คือว่ามันเป็นข่าวขึ้นมากับประเด็นที่คุณลงว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นใครทำอะไรคุณเมลดาหรือ
ค่ะ อ๋อลื่นน่ะเหรอ
โบหรือเปล่า
เปล่าเออ
เขาก็ทำหนูจริงแหละพี่ มันลื่นมาก
แต่เรา today นะวันนี้นะ
but not today นะ not เกี่ยวกับ not story of today นะ แบบ it's a yesterday แล้ว
เออ
หลายคนก็ตามหาตัวต้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนก็
ตามตัวต้นเรื่องก็จริงๆ ถ้าสมมติใครได้ดูไลฟ์โบก็ได้ออกมาพูดเรียบร้อยแล้ว สำหรับตัวต้นเรื่องนะคะ ที่ไม่ห้ามไม่หนูนะ
อยากดู
กลัว
สำห
กลัวห้ามแล้วจะไปกันใหญ่
รับตัวต้นเรื่องคือมันเป็นคอนเทนต์ที่ทำให้พี่Rejoice เขาจัดตั้งขึ้นมา
อ่า
เพราะว่าผมมันนุ่มลื
เอ่อ
น
เออคิดไหมว่าตอนแรกคืออีกคอนเทนต์นี้มันจะกลายเป็นว่าเอ๊ะ
ทุกคนสงสัยเกิดอะไรขึ้นกับโบเมลดา
แบบว่า เออ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกค่ะ เขาแค่ทำให้ผมหนูลื่นมากแค่นั้นเองเนี่ยค่ะ
เออ หลายคนคิดไปถึงว่าเอ๊ะคุณอะไรเขาไปลื่นอะไรหรือเปล่าเออ
เป็นเรื่องหรือเปล่า
ถ้าอาเล็กลื่นน่าจะไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแล้วน่าจะอยู่โรงพยาบาล ก็เริ่มสูงแล้วแกเริ่ม
เออ
เออ
สูงแล้ว
ตอน
เขาไม่มีความเป็นแบบลื่นปลาไหลไปเรื่อยๆใช่ไหม
ก็ถ้ามีก็พี่ๆก็บอกหน่อย ถ้ามันเกิด
อุ้ย
คือเราจะเตรียมอะไรไปคอย
ขึ้นบอก ฮะ
อ้าวเขา
เราเตรียมอะไร
เราเตรียมอะไร
เราเตรียมอะไรรับมือถ้าเขาลื่น
ถ้าเขาลื่น
พี่วินไงคะ พี่วินพร้อมกระทืบปะยา
อ๋อ
ทั้งวินเลยเหรอ
โอ้โห
รู้จักวินมอไซค์อยู่ค่ะสำหรับท่านไหนที่เจอว่าเริ่มลื่นแล้วก็โทรมาได้
เออ
DM มาได้ แต่ถ้าข่าวปลอมคนบอกโดนกระทืบนะคะ
แต่
ขอบคุณค่ะ
ไม่แต่โบ
แต่เรา แต่เราจะไปอังกฤษทั้ง2 เดือนเออกังวลไหมกังวลไหม
เอาจริงๆนะพี่2 เดือนอะตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยอะมันเร็วมากอะ
เออ
หนูจะได้เรียนหรือเปล่าไม่รู้ด้วย
เออ
ไม่เร็วเร็ว
เดี๋ยวนะ วางแผนไว้ยังไง2 เดือนเนี่ย
เรียนทุกวัน
เอ้ย
เออ
ทุกวันแบบเช้าถึงประมาณบ่ายสาม บ่ายสามเสร็จบ่ายสี่ห้าหกถึง6 โมงอ่ะก็เริ่มมืดแล้วกลับบ้านดีกว่ากินข้าว
ก็คือจัดตารางเรียนไว้เต็มแล้วเลย
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆพี่อเล็กเขาก็ไม่ได้อยากให้เราไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ให้ไปเขาบอกเขาไม่อยากให้เราไป
เออเขาไม่ได้อยากให้ไป
ด้วยความสวย
เออ
แล้วก็ความสาวของเรา ไม่ได้เก กี่ยวอะไรเลยกับตรงนี้นะ
เออเขาไม่อยากให้ไปเรียน
มีเขามีบอกไหมอ่ะ
เขาก็มีบอกว่าไม่อยากให้ไปแต่เข้าใจว่าไปเพราะอะไรอะไรเงี้ย
เออ
เออ
ก็มันก็คือต่อยอดตัวเราด้วยแล้วก็ เรามันชอบพูดอะเนาะ
อืม
ก็ชอบคุยอะไรเงี้ยฝรั่งเห็นเราก็นึกว่าพูด speak English very well อะไรเงี้ยแล้วก็ very hell เลยล่ะค่ะบอกเลย
เขาเป็นห่วงว่าห่างคนดูแล เออผู้จัดการแม่เอ่อห่าง
อ่ะใช เพราะว่าโบไม่เคยใช้ชีวิตคนเดียวเลยก็คืออยู่กับแม่ตลอดพ่อกับแม่ตลอดไม่เคยห่างไปไหนก็คือแม่ไปด้วยอยู่ไหนก็นอนกับแม่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบถ้ามางานก็จะมีแม่กับน้องทีน่ามาพี่เบลพี่เบิ้มพี่ๆทุกคนอยู่ด้วยตลอดกินข้าวก็ไม่เคยกินข้าวคนเดียว เวลาเห็นคนกินข้าวคนเดียวจะร้องไห้ แบบอยากไปกินด้วย
เขาซ้อมตรอมใจน้ำหนักลดไปเยอะเลย9 กิโลเนี่ย
โอ้โห ตอนแรกก็ตั้งสติแป๊บนึงตอมใจพอไม่ใช่เขามีประเด็นให้ต้องหุ่นดี
เอ
อ๋อ
อเห็นหุ่นเขาตอนนี้แล้วเป็นไงเร็ว
เอาจริงๆว่าเมื่อก่อนอะหนูก็คิดว่าหุ่นดีแล้วนะแต่ตอนเนี้ยคือแบบเขามีรูป
เออ
before after อะที่เป็นแบบว่าตอนก่อนจะ lean แล้วตอนนี้ lean มากแล้วอะไรเงี้ยแบบ เออเมื่อก่อนหนูก็ไม่ได้รู้สึกว่าพี่อวบขึ้นหรือว่าอะไรนะแต่ตอนนี้คือพี่ผอมแบบแต่ก็ยังดูดีอะทำไมอะ ทำไมหล่อได้ขนาดนี้เนี่ย
เรา
เราได้เห็น
โอ๊ย
เป็นคนที่ฉีดยาแฟนเก่งที่สุดแล้ว
หนูมีเข็มส่วนตัว
แต่เขาเก่งมากเลยนะภายใน40 วันลดมาได้ขนาดนั้น
ใช่วินัยค่ะวินัยพี่เล็กเป็นคนมีวินัยมากส่วนหนูนั้น
อืม
ไม่มีวินัยค่ะใช่แล้ว love การกินเนี่ยเช่นวันนี้จะไปตีเทนนิส
อ่า
เทวดาท่านก็รังสรรค์มาแล้วว่าไม่อยากให้เราผอมฝนก็ได้สาดลงมา
ฝนตก
ต่อ
ก็ไม่ต้องไป
ปกติเราทั้งคู่เป็นสายกินอยู่เนอะเวลาอย่างนี้พอเขาลดอย่างนี้เรามีอุปสรรคไหมในการแบบว่าเอ้ยเวลาจะต้องไปทานอะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีอะค่ะพี่เล็กเขาก็จะกินเป็นแบบ ให้ clean ขึ้นมันก็โชคดีกับเราเราก็จะได้กิน clean กับเขาด้วยเขาก็จะบอกแล้วว่าวันๆไม่นางคุยเลยตัวนี้นะไก่เนี่ยเป็นมีแคลอรี่เท่านี้เท่านี้หนูก็ฟังนะหนูก็แบบ เขานับมาจากอะไรอะพี่ กรัมเท่านี้กี่กรัมอะ10 กรัมเหรอต้องกรัมยังไงอะยังต้องชั่งเหรอหรือต้องไงต้อง ยากลำบากอ้วนไปเถอะค่ะช่างมัน
เออ
อ่ะล่าสุด
ก็แชร์เรียกว่าเป็นการแชร์แบบ เมนูอาหารเมนูการกินการลดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ฮะ ยังไงนะคะ
ปกติการแชร์กันไหมคะหมายถึงว่าเมนูอาหารในการกินแต่ละมื้อใดๆการคัดเลือก
อ๋อถามไหมอย่างเงี้ยเหรอ เออส่วนใหญ่พี่เล็กจะถามแต่โบก็บอกอะไรก็ได้เพราะเป็นคนกินอะไรก็ได้ถ้าสมมติว่าไปร้านแบบอาหารญี่ปุ่นเราก็จะมีเมนูที่เรากินอยู่แล้วในอาหารญี่ปุ่นถ้าไปอาหารอิตาลีฝรั่งเงี้ยก็จะมีอยู่แล้ว คือเป็นคนควานหาได้ในเมนูนั้นๆอะไรเงี้ย กินได้หมด
แล้วในช่วงที่พี่เล็กลดล่ะครับช่วงที่พี่เล็กลดอ่ะ
ไม่เพราะว่า
ไม่มีอะไรลดอะ
เป็นยังไงบ้างการกินของเขากับของเรา
ก็เหมือนเดิมเขากินเหมือนเดิมแหละแต่แค่ เขาเรียกว่าลด carb เพิ่มโปรตีนมากขึ้นให้มันดูถูกสุขลักษณะมากขึ้นอาจจะไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มที่ชอบหรือว่าน้ำอะไรที่ชอบอะไรเงี้ยเราก็จะมีแบบพี่อันนี้จริงๆมันกินได้นะอะไรเงี้ยมันจะเป็นไร ร่างกายไม่รู้หรอก1 วันอะไรเงี้ย ก็สงสารแกอยู่แต่ก็เก่งนะคะ
พอเขาไปชมคุณว่าคุณเป็นคนที่อะไรก็ได้ก็คืออะไรก็ได้จริง
จริง
100% อะไรก็ได้เพราะเป็นคนสามารถหาได้ว่าในนั้นต้องทำอะไรได้บ้าง
ๆเออ อืม
ไปไหนก็ได้แค่อยู่กับพี่ก็โอเคแล้วค่ะ
อืม อ
ๆแปืลว่าการที่พี่อเล็กลดน้ำหนักเนี่ยเขาบอกว่าทำให้พี่โบได้กินน้อยลงด้วยนี่จริงไหมคะ
ม
ตอนไปกับพี่เล็กก็กินประมาณนั้นละค่ะเล็กน้อยๆแต่พอแยกมาส่วนตัว อันนั้น ก็ค่อยว่ากัน
เออ
มัน <laughs> เป็นความสุขของเราอ่ะเราชอบกินน่ะ
เออก็ต้องหักอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่อยว่ากันแยกแยะ
มีอะไรฝากบอกคนที่แบบว่าเขาบอกว่าเวลามีแฟน
อืม
ผู้หญิงจะชอบบอกว่าอะไรก็ได้แต่อะไรก็ได้ไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรามีเคล็ดลับไหมว่าอะไรมันอะไรก็ได้ จริงๆมันเป็นยังไงอ่ะ
หนูว่ามันแล้วแต่ไทป์ผู้หญิงด้วย
อืม
ก็จริงๆอ่ะหนูว่าครึ่งหนึ่งในเนี้ยก็จะมีบอกว่าอะไรก็ได้เหมือนกัน
โอเค
บาสข้างหลังขอโทษด้วยค่ะบาสพัสวี
อ่า
เออมาคิดขนพลก็มา
ว่าคิด
อ่า
คุณพล
เออคุณครับ
อย่าลืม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 
จำไม่ได้จำไม่ได้นั่นแหละค่ะอะไรนะอ๋อ
อะไรก็ได้
ก็คือ มันคำว่าอะไรก็ได้อะใน part ของโบอะโบค่อนข้างจะแบบ เป็นคนรู้ว่าตัวเองชอบรสชาติไหนชอบกินประมาณไหนแต่ถ้าวันนี้มันไม่อยากจริงๆก็จะบอกว่า
อืม
ไม่อยากกินอันนี้มันเราก็ต้องเป็นคนคิดไง
เออ
ไม่งั้นมันจะลำบากทั้งคู่อะไรเงี้ยอย่างน้อยอ่ะเราก็ช่วยว่าวันนี้เราไม่อยากกินที่เขาพูดอะแต่เรามีในใจนะคุณอยากกินแบบเราไหมถ้าคุณอยากกินแบบเราโอเคโชคดีของเราแต่ถ้าไม่ ต้องไม่กินเหมือนกันทั้งคู่นะคะต้องไปหาร้านอื่น
อ๋อ
อืม
อ่ะล่าสุด แหวน
แหวนไง
เออ
ยังไงคะ
แหวนใหม่ดาวิกาแหวน
เธอไปหาใหม่ดาวิกา
โคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่
แหวนมันยังไง
อ๋อ
เออ
ไม่ทันแล้วบอกไป
อีนั่นมันวิ่งมาแล้วพี่
อ่า
เม็ดโต
มันสว่างวาบไง
นั่งก็อยู่ฝั่งเนี้ย
เออ
สนามบาสอยู่ฝั่งนู้นอะแบบ ไกลมากอะหนูนึกว่ามีคนถ่ายแฟลชตลอดเวลา อย่างเงี้ย เออทำถึงจริง
เออแต่เราก็ได้ลองแล้วนะได้ลองใส่แล้ว
ไม่หรอกพี่ใหม่เขายกแขนขึ้นได้ยังไงก็ไม่รู้
อืม
เขาแข็งแรงนะคือแค่หนูทำอย่างเงี้ย หนักวะ
เออ
มันหนักขนาดมันหนัก เวลาว่ายก็ต้องอย่างเงี้ยหรอ หนักมาก
เฮ้ยเราพูดว่าหนักไม่ได้
เออ
ทำไม
พอถ้าเป็นเราไง
เราต้องเรา
เราลองแล้วเราอยากได้ใหญ่แบบนั้นไหมล่ะ
ถ้าเขายินดีให้เรายินดีเรา
อุ๊ยเขาบอกว่าเขา
เออ
เขายินเขาพร้อม
พร้อมถ้าเธอได้กินอะไรเขาพร้อมเลย
บ่เสือดอก
เอออีหลีตัว
บ่เสือดอกว่าเขาสิให้อันใหญ่โพดปานนั้นมันใหญ่เกินสำหรับตัวเราอะไรเงี้ยแต่คือของมันก็เหมาะกับพี่ไมค์แต่สำหรับโบเนี่ยโบก็รู้สึกว่า เราก็มักน้อยแต่คุณภาพสูง
เออแต่เราได้พลอยไปแล้วนะ
สักแบบ 5-6กะรัตก็ถือว่าคุ้มชีวิตแล้วจะเกิดมา
อ่ะ อืมอืม
15กะรัต ขนาดเขายังหายากเลยไม่น่ามีถึงเราแล้ว <laughs> เขายัง 3 ปีเลย
คือไม่ ได้มีบอกแบบพอไปลองแล้วเอ๊ะพี่เล็กมัน
ไม่แต่โบมีในใจอยู่แล้วว่าถ้าอยากจะได้แหวนแต่งงานจริงๆอ่ะก็คือ แหวนแต่งงานมันราคาสูงมากอ่ะแล้วก็สินสอดก็ยังจำเป็นอยู่ไหมอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีคุยแต่ว่าเอาจริงว่าพี่มันโหยอีกนานมากอีกประมาณแบบอีกหลายปีเลยอีก5-6 ปี7 ปี8 ปี9 ปีเลยอีกนานเลยค่ะกว่าจะได้แบบ หนูไม่รีบค่ะพี่
อืม
แบบ
ยังไม่ถึงวันนั้นที่จะ
ยัง ไม่ถึงตาฉันมันจะมีคนก่อนฉันอีกเธอคอยดูสิ
ว้า
ใคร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 
อุ้ย โอ้
บอกมาสิ
คนใกล้ตัวหรือเปล่าคนใกล้ตัว
ใครใครใครแล้วใครแล้วเออ
ใคร
คะ
ไปแล้ว
มาเลยเดี๋ยวเอาไป
เออ
แต่คู่เราก็คือยังไม่เร็วๆนี้อย่างแน่นอน
ยังไม่น่าใช่คู่หนูเร็วๆนี้แน่นอนเพราะว่า29เองอะ
อืม อืม
เพิ่ง29เองแล้วก็ยังไม่เข้าเลข3พอเข้าเลข3ค่อยคิดอีกทีนึงดีกว่าว่า
อืม
ก็อีกปีเดียวเองนะค่า30น่ะ
แต่พี่เล็ก
โอ้ย ให้มันครบถึงก่อน ถ้ามันถึงเนี่ยพี่ก็ได้แบบ พอวันนั้นพี่เตรียมแว่นตาดำกันมาเลยนะ
ถ้าเมื่อไหร่โบพร้อมพี่ก็พร้อม
โอ้ยอย่าอีกนานเลยพี่ ยัง
อ่า
ไม่รีบ 35 36ค่อยว่ากัน
คุณจะบินไป คุณจะบินไปเมื่อไหร่นะ
เดี๋ยวเขา
คะ
คุณจะบินเขาบินคุณจะบินไปเมื่อไหร่
คุณจะบินไปเมื่อไหร่เนี่ย
บินไป วันที่อีก2 อาทิตย์ถ้าอีก2 อาทิตย์บินแล้ว
14วันนี้วันที่1 พอดี2
ประมาณ
อาทิตย์
อุ้ยไม่กี่วันหรอก
ใช่
ใช่ยังไม่เตรียมอะไรเลยครับ
เออ
อ่ะโอเคนะ
ก็ยังรับงานทุกวันอยู่
ชอบ I love my job เอางานมาอีกค่ะหนูทำงานเกินค่าตัวแน่นอนค่ะทุกท่าน
เออ นะ
เออ
โอเค
โอเคขอบคุณ
ครับ